สวัสดีค่ะ ดอกรักชาแนล รายงานตัวค่ะมื้อนี้ คลิปมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนาดอกรักชาแนลเองค่ะ นาสวนผสม ในพื้นที่ 6 ไร่ ของบ้านลิ่นไม้ ตำบลโพธิ์ใหญ่ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะค่ะ พื้นที่ 6 ไร่นี่จะปลูก จะชนคูนานะคะ ประมาณ 3 เมตร คูนา 3 เมตร จะปลูกกล้วย ปลูกกล้วย แต่ในพื้นที่นี่จะเน้นบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ ก็สิได้ปลูกบักพร้าวน้ำหอม เพราะว่าดินบ้านลิ่นไม้เนี่ย พื้นที่ดินนี่มันจะเป็นดินทราย มันจำเป็นจะต้องหาสิ่งที่มันสมดุลกับดิน ก็คือปลูกพร้าวน้ำหอม ก็ลองปลูกเบิ่งล่ะ มันก็โอเคอยู่ค่ะ มันเจริญเติบโตได้ดีกว่าพืชอื่นๆ นะคะ ในคูนานี่ก็จะมีข่า ตะไคร้ อันนี้มะยงชิดค่ะ เพิ่งปลูกหว่างเดือนพฤษภานะคะ ก็คือสิเจริญเติบโตดีเบิ่งทรง มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้บักพร้าวน้ำหอมค่ะ กล้วยก็งามพี่น้อง แต่ว่าตายพายนี่ก็แก้ปัญหายากยากพี่น้อง ผู้ใดที่แก้ปัญหาเรื่องกล้วยตายพายได้ก็แนะนำมาในคอมเมนต์มาให้ฮู้นำแหน่เด้อค่ะ จะได้แก้ไขได้ พร้าวน้ำหอมบางเทื่อก็บางต้นมันก็งามอยู่พี่น้อง ก็บ่ค่อยได้บำรุงรักษามันเท่าที่ควรนะคะ คือปลูกถิ่มๆ ไว้พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยปลูกไป ก็มีต้นยางนา กล้วย กล้วยนี่งามค่ะพี่น้อง พลูพี่น้อง มีพลูขาว มีพลูขาว บ่เคี่ยวหมากดอกพี่น้อง คันปลูกให้มันมีคนมาปลูก ของใส่ไก่ ปลาพอได้กินอยู่เด้พี่น้อง ปลา พาพี่น้องไปเบิ่งหมากมะละกอ พอได้กินอยู่ คูนาพี่น้อง คูนา 2 เมตร ชน 3 เมตรนั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันเหลือ 2 เมตร สามารถปลูกของที่เฮาอยากปลูกได้ ปลูกบักพร้าว ก็ให้ความงามอยู่เด้พี่น้องเด้ หมากก็งามอยู่เด้ เป็นบักหมากเตี้ย คือบักซีเมนต์บักหมากเตี้ยพี่น้อง กล้วย กล้วยกำลังแก่ ป๊าด พาพี่น้องไปเบิ่งผักกูด สั่งมาทางเฟซ กำลังงามพี่น้อง เขาว่าปลูกอยู่ร่ม ต้นไม้อะไรก็ได้ ที่มันเป็นร่ม เนี่ย ฮ่มไม้ ฮ่มไม้พะยูงเด้พี่น้อง กำลังงาม ผักกูด เด็กน้อยมาใส่ปลาเหยียบ สละมนเบิด <laughs> มาใส่ปลา เด็กน้อยมากินปลา มีความสุขพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา